วันนี้พ่อกับแม่กินข้าวเช้านะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พ่อจ๋าสวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าวันที่ 16 กรกฎาคม 2567 นะคะ พ่อแม่มากินข้าวเช้านะคะ ของพ่อเป็นโจ๊กนะคะ
แม่กินไข่ต้ม
ของพ่อโจ๊กใส่ไข่ ของพ่อโจ๊กใส่ไข่ นี่พ่อโจ๊กใส่ไข่อุ่นแล้ว อ่ะ เมื่อกี้พ่อกินไปครึ่งละพ่อกินไปครึ่งชามแล้ว
พี่เมย์เขาเอาข้าวเหนียวไปอุ่นให้ ไม่กินอิ่มแล้วไม่รู้เอามา
ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจพ่อกับแม่นะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอทุกท่านมีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆนะ แม่รอข้าวเหนียวนะคะ ลูกสาวคนโตไปอุ่นข้าวเหนียวให้นะคะ ให้นิ่มๆนะคะ อันนั้นตับอะไรตับต้มเหรอ อ๋อ ตับไก่ต้ม กินได้เหรอกินได้ปะแข็งไหม
กินได้
อ๋อจ้ะ แม่มีตับไก่ต้มด้วยนะคะนี่ <laughs> พ่อกินโจ๊กใส่ไข่นะคะ คนละมุมพ่อกับแม่อยู่คนละมุม
ยกมือ อ่ะ ยก
ยิ้มหวานเฮ้ยตาโตเฮ้ยหนึ่งสองสามโอ
เออ สามสาม อื้ม
สวยเหรอ
<laughs> สวยหล่อ
สวัสดีค่ะ พ่อกินโจ๊กหมดชามแล้วแม่ยังไม่ได้กิน
แล้วข้าวเหนียวอะ มันใส่ไม่ได้ดึงมา
พ่อมีน้ำเต้าหู้ น้ำเต้าหู้ น้ำเต้าหู้กับชามะนาว
อืม
นี่ไง ภาพไม่ชัดเหรอ ภาพชัดป่ะ
ชัด ชัดเองไอ้ไอ้ ที่แรกหลับตาอันนี้ลืมตา
อืม
ได้เนาะ
ได้ได้รูปนี้ได้สวย
อืม
แบบนี้เลย ไป
พ่ออิ่มแล้ว กี่ลูกอะห้าลูกอะ
ฮัลโหล ตั้งแรกกับพริบตา หลับตา
อืม สวัสดีค่ะ เอ้ยแม่รอไก่จ้อ เออวันนี้ภาพวันนี้หน้าแม่ขาว ทุกทีถ้าตั้งกล้องมันจะย้อนแสงหน้าดำ ไม่มีตับไก่ต้ม <laughs> แม่กินไข่ต้มก่อนรอไก่จ้อ
อืม ต่อข้าว
<laughs> แล้วข้าวเหนียว สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจพ่อกับแม่นะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆค่ะ ขออนุญาตลงไลน์นะคะ พบกันใหม่อาหารเช้ากลางวันเย็นเข้ามาให้กำลังใจพ่อนะคะ แม่นะคะขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ขออนุญาตลงไลน์ค่ะ